สวัสดีครับ ครับ วันนี้ก็ มาพบกับ ครู อาสันนะครับ วันนี้จะมา เรียน วิชาภาษาไทยนะครับรหัสวิชาทหนึ่งสองหนึ่ง ศูนย์หนึ่งนะครับ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะครับ ก็วันนี้นะครับ มาดูนะครับว่าเราจะ เรียนกัน เรื่องอะไรบ้างนะครับ ซึ่งก็เป็นการเรียน การสอนนะครับออนไลน์นะครับ สิ่งที่ แรกที่นักเรียนจะต้องเตรียมนะครับ นักเรียนต้องเตรียมในเรื่องของ ก่อนในการเรียนวิชาภาษาไทยนะครับเราต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับก็มาดูนะครับหนึ่งอุปกรณ์เครื่องเขียนต่างๆนะครับอุปกรณ์นะครับ มี ดินสอนะครับ ยางลบนะครับ กบเหลาเนี่ยครับก่อนสองนะครับสมุดที่ใช้เขียนวิชาภาษาไทยนะครับ สมุด เล่มนะครับสาม เอกสารใบกิจกรรม ใบงานนะ พรเฮนในวิชาภาษาไทยนะครับ สี่ก็หนังสือเรียนแล้วก็แบบฝึกหัดนะครับ แบบฝึกทักษะวิชาภาษาไทย พื้นฐานนะครับของชั้นป สอง นะครับ แล้วก็ห้าอื่นๆนะครับ ก็จะ ค่อยแนะอีกทีนะครับ หน้าตาหนังสือนะครับ เรียนชั้นป สอง ก็เป็นแบบนี้นะครับก็มี ภาษาปาตีนะครับแล้วก็ คู่กับแบบฝึกหัดที่เราทักษะภาษาแล้วก็วรรณคดีลำนำเป็นหนังสืออ่าน เสริมเพิ่มเติมนะครับพื้นฐานภาษาไทยนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับมา ก่อนอื่นก็ทบทวนความรู้พื้นฐาน ในเรื่องของพยัญชนะภาษาไทยนะครับ พยัญชนะภาษาไทยไม่ได้เอ่ย อักษรไทยนะครับมี ว่านักเรียนทุกคนรู้อยู่แล้วครับว่ามีสี่สิบสี่ตัวนะครับ อ่า สี่สิบสี่ตัวครับ พยัญชนะภาษาไทย อ่าก็จะมีรูปให้ดูด้วยนะครับอ่ารูป อ่า สื่อถึง อ่าพยัญชนะภาษาไทย เป็นภาพมานะครับแต่ว่าอ่าไม่ได้ เขียน นะครับคือให้นักเรียนดูภาพแล้วก็นักเรียนบอกนะครับว่า ภาพ ที่หนึ่งเนี่ยตัวอะไรนะครับ นะครับแล้วก็ ดูภาพมานะครับ ภาพที่หนึ่งจึง ก็บอกถึงว่าอ๋อกอไก่นะครับอ๋อกอไก่เนี่ยนะครับ อ่า อันนี้ให้นักเรียน ดูแล้วก็ ให้นักเรียน ดูภาพนะครับแล้วก็ อ่านออกมานะครับอ่านออกมาด้วยว่า ภาพนี้ตัวอะไรนะครับ อ่านไป จน ทั้งหมดเลยนะครับ ครับเมื่อ เมื่อนักเรียนอ่าน หมดแล้วนะครับก็ต่อไป ก็ มา ฝึกอ่านกันนะครับมาฝึกอ่านพยัญชนะในภาษาไทยสี่สิบสี่ตัวเนี่ย ตั้งแต่กอไก่ถึงอนฮูก นะครับมาฝึกอ่านกัน พร้อมแล้วก็มาเริ่มอ่านกันเลย เริ่มนะครับ ไปเลย
ฝึกอ่านพยัญชนะในภาษาไทย
ไม่ได้อ่านไปนะครับก็
เด็กๆฝึกอ่านตามกันด้วยนะครับ
ยิบไปด้วย
กอไก่ อ่านว่ากอ ขอไข่ อ่านว่าขอ ขอขวด อ่านว่าขอ คอควาย อ่านว่าคอ คอคน อ่านว่าคอ คอระฆัง อ่านว่าคอ งองู อ่านว่างอ จอจาน อ่านว่าจอ ฉอฉิ่ง อ่านว่าฉอ ชอช้าง อ่านว่าชอ ซอโซ่ อ่านว่าซอ ชอเชอ อ่านว่าชอ ยอหญิง อ่านว่ายอ ดอชฎา อ่านว่าดอ ตอประตัก อ่านว่าตอ ฐอฐาน อ่านว่าถอ ทอนางมณโฑ อ่านว่าทอ ทอผู้เฒ่า อ่านว่าทอ นอเณร อ่านว่านอ ดอเด็ก อ่านว่าดอ ตอเต่า อ่านว่าตอ ถอถุง อ่านว่าถอ ทอทหาร อ่านว่าทอ ธอธง อ่านว่าทอ นอหนู อ่านว่านอ บอใบไม้ อ่านว่าบอ ปอปลา อ่านว่าปอ ผอผึ้ง อ่านว่าผอ ฝอฝา อ่านว่าฝอ พอพาน อ่านว่าพอ ฟอฟัน อ่านว่าฟอ ภอสำเภา อ่านว่าพอ มอม้า อ่านว่ามอ ยอยักษ์ อ่านว่ายอ รอเรือ อ่านว่ารอ ลอลิง อ่านว่าลอ วอแหวน อ่านว่าวอ ศอศาลา อ่านว่าสอ ษอฤๅษี อ่านว่าสอ สอเสือ อ่านว่าสอ หอหีบ อ่านว่าหอ ลอจุฬา อ่านว่าลอ ออ่าง อ่านว่าอ ฮอนกฮูก อ่านว่าฮอ
ครับก็จบไปแล้วนะครับ ในการฝึกอ่านพยัญชนะภาษาไทย นักเรียนอ่านได้กันไหมครับ อืมครับนักเรียนต้องอ่านได้อยู่แล้วเนาะ ต่อไปนะครับก็มาทำความรู้จักกันกับ พยัญชนะภาษาไทยหรือที่เรียกกันว่าไตรยางค์นะครับ ไตรยางค์เนี่ย คืออะไรนะครับมาดูนิยามของคำว่าไตรยางค์ก่อนนะครับ ไตรยางค์ก็คืออักษรสามหมู่ครับซึ่งจัดแบ่ง พยัญชนะไทยสิบสี่ตัวได้แก่มีอักษรสูงอักษรกลางและก็อักษรต่ำครับ โดยยึดเอาพื้นเสียงของพยัญชนะ ที่ยังไม่ได้ผันวรรณยุกต์ เป็นเกณฑ์นะครับ อันนี้นะครับ มาดูนะครับ หมวดที่หนึ่งนะครับ อักษรกลางอักษรกลางเนี่ย มีอยู่เก้าตัวนะครับเก้าตัวมีอะไรบ้างครับ ให้เรียนอ่านพร้อมกันได้นะครับอ่านไปพร้อม ได้นะ เก้าตัวก็มีกอไข่นะครับ กอไข่ดอเด็กจอจาน ตอเต่าดอชดา บอใบไม้นะครับตอประตัก ตอปลา อห่างครับ ต่อไปอักษรสูงนะมีสิบเอ็ดตัวนะอ่ามีสิบเอ็ดตัวได้แก่ ขอไข่นะครับขอกวด จอจริง อ่า สอเสือประเภทสอสอนะครับสอเสือสอ ฤาษี สอศาลานะครับ แล้วก็สอฤาษีนะครับ ถอถุงตอตาน ผอพึ่ง ฝอฝา หอหีบนะครับ อันนี้คือเสียงสูงนะครับเวลาออกเสียงเนี่ย ต่อไปอักษรเสียงต่ำนะครับมียี่สิบ สี่ตัวนะครับเสียงต่ำนั้น ก็แบ่งออกเป็นสอง สองหมวดด้วยนะครับก็คือสองประเภทก็คืออักษรต่ำคู่นะครับ อักษรต่ำคู่เนี่ยก็คืออักษรต่ำที่มี เสียงคู่กับอักษรสูงมีทั้งสิ้นสิบสี่ตัวดังนี้นะครับก็มี คอควายคอคนคอระฆังครับชอช้างชอกระเชอ ซอโซ่ครับ ทอ นำมันโตตอผู้เท่า ตอทหารตอธง ปอพานปอสำเภา ฟอฟันอนุนะครับ และอักษรต่ำเดียว คืออักษรต่ำที่ไม่มีเสียงคู่กับอักษร สูงมีทั้งสิ้นสิบตัวดังนี้นะครับมีองูรอเรือ ยอหญิง วอแหวนนอหนูมอม้า ยอยักษ์ลอจุฬา นอเนนลอลิงครับ ทีนี้ มาดูนะครับวิธีจำนะครับ วิธีจำ อักษร กลางอักษรสูงอักษรต่ำเนี่ย เขาก็มีวิธีการจำ ง่ายนะครับมาดูอักษรกลางเก้าตัวก่อนนะครับ อักษรกลางเก้าตัวเราก็จำ ท่อง ได้นะครับก็คือเคยจิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งนะครับ อ่าเคยก็มี ขอไข่นะครับ จิกจอจานเด็ก เด็กเนี่ยมีดอเด็กกับดอชดานะครับ ตายก็มี ตอเต่ากับตอประตักนะครับแล้วก็ บนปากโอ่งก็มีบอใบไม้ ปอปลาแล้วก็หอหาครับ อ่า หรือจะจำง่ายว่าไข่แช่ดิ้นตายบนปากโอ่งก็ได้นะครับ ครับต่อไป อักษรสูงสิบเอ็ดตัวนะครับ วิธีจำ ก็คือ คำว่าฟางกวดเจียดตานถูกฝรั่งสี่ห้าผลสดสดครับ อักษรสูงก็มีฟางฟางก็คือขอไข่นะครับขอไข่กวดขอกวดเจียดก็จอจริงนะครับตาน ต่อตานนะครับ ตูก็ต่อตุงฝรั่งก็คือปอฝา สี่ สอเสือ สอ ศาลาสอ ฤาษีนะครับแล้วก็ ห้าผลก็คือหอหีบ หอหีบแล้วก็ ผอพึ่งนะครับ อ่า ต่อไป อักษรต่ำคู่นะครับมีสิบสี่ตัวครับ วิธีจำก็คือ พ่อค้าฟันตองซื้อช้าง โอ นะครับ ก็มี พอพานนะครับอ่าพอสำเภานะครับ ค้าก็คือคอควายคอคนคอระฆังนะครับ ฟันก็คือฝอฝาทอง ก็มี ทอทหาร ทอนำมันโต ทอธงทอผู้เฒ่าก็ ซื้อก็คือสอโซ่ ก็ ช้างจอช้างนะครับก็ โอคือฮอนกฮูกนะครับ แล้วก็ อักษรต่ำ เดี่ยวครับมีสิบตัวนะครับ ก็ รวมอยู่ในคำว่างูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกนะครับ งูใหญ่ก็คือองูนะครับ ใหญ่ก็ยอหญิงนอนก็คือนอนหนู อยู่ ยอยักษ์ นะก็คือนอนเนนนะครับริม รอเรือนะครับแล้วก็ วัดก็คือวอแหวน โม คือมอม้านะครับลีโลก ก็คือลอจุลาแล้วก็ลอลิงครับ อ่าทีนี้อ่าเราก็มาดู ตัวอักษรแบบกระทรวงศึกษาธิการนะครับ อักษรมาตรฐานว่าที่ใช้ กันในปัจจุบันนะครับ พยัญชนะ แบบกระทรวงศึกษาธิการไม่มีหลายแบบนะครับแต่นี่ครูยกตัวอย่างมาให้หนึ่งแบบก่อนนะครับ มีหลายแบบ ทีนี้ก็มาดูวิธีฝึกทักษะการเขียนนะครับทักษะการเขียนคัดลายมือด้วยพยัญชนะภาษาไทย กอไก่ถึงฮอนกฮูกแบบตัวกลมนะครับ อันนี้ก็ตัวอย่างแบบตัวกลมมา ให้ดูนะครับว่าวิธี คัดลายมือเนี่ยคัดยังไงนะครับ มาดูเริ่มจาก กอไก่นะครับกอไก่ก่อนนะเริ่มจากกอไก่ มาขอไข่นะครับนักเรียนพยายามคัดให้ให้ให้สวยนะครับเหมือน ที่ครูเอาตัวอย่างมาให้ดูนะครับ ขอขวดนะครับเห็นไหมขอไฟ ขอคนนะครับ ขอระฆัง งองูจอจาน ชอชิงนะครับ ช้าง นักเรียนดูไปนะครับ แล้วก็ ฝึกพยายามฝึกคัดฝึกคัดนะครับ ฝึกคัด ลายมือสวยๆนะครับ อาจจะคัดลงในแบบตารางมาก่อนนะครับ เดี๋ยวจะ พยายามเขียนหัวก่อนนะครับ แล้วก็ อ่านะครับ ดูนะครับ ทั้งหมดก็ รวมมาทั้งสี่สี่ตัวนะครับให้ดูนะ อ่าตัวสุดท้ายนะครับขอนกลูกนะครับอ่าจบไปแล้วนะครับอันนี้คืออ่าวิธีฝึกทักษะการเขียน คัดลายมือนะครับ คัดลายมือ แบบตัวกลมนะครับ เรียนฝึกไว้นะครับ แล้วก็ สุดท้ายก็ ก่อนจากกันนะครับก็คือก็ ให้นักเรียนนะครับฝึกนะครับฝึกเขียน ฝึกเขียนพยัญชนะนะครับสวยนะครับฝึก เขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะครับแล้วก็ ขยันอ่านนะครับพยายามอ่านคำศัพท์เอออ่าน คำ ฝึกอ่านเยอะๆนะครับแล้วก็มันทำไปอ่านเป็นกิจกรรมแล้วก็เป็นแบบที่ครูสั่งครับ สำหรับวันนี้ก็ ครูก็มีเท่านี้ครับเดี๋ยว ดูกับหน้าก็ก็ พบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ